เฮือนหลังนี้แปลงแล้วเมื่อปีพุทธศักราช 2497 แปลงโดยสล่าจากอำเภอจอมทอง รูปแบบเฮือนเป็นเฮือนไม้สองชั้น มีรูปแบบตี้ผสมผสานระหว่างเฮือนยุคบ่าเก่ากับยุคใหม่ บันไดขึ้นเฮือนจะอยู่ตังในตั๋วเฮือนเลย และตี้สำคัญมีระเบียงรอบตั๋วเฮือน หลังคาแต่เดิมจะมุงดินขอ แต่ปัจจุบันเปลี่ยนหลังคาใหม่ เพราะดินขอนั้นหายากในแม่แจ่ม ห้องครัวเปิ้นจะทำแยกออกจากตั๋วเฮือนตั้งแต่แป๋งเฮือนละ จั๊นบนมีสองห้อง จั๊นลุ่มมีสองห้องเหมือนกั๋น พ่ออุ้ยอดุลย์ นะติกา เป็นเจ้าของเฮือนหลังนี้ ไหว้สาท่าน ผอ. ครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ผมขออนุญาตมารบกวน พอดีไปถ่ายบ้านป้อเลิน
ครับ
เปิ้นว่าเนี่ยมีซอยนี้ยังมีของท่าน ผอ. เปียกอยู่นะครับ
ครับ
หลังนึ่งตี้เก่านี่นะ ก็เลยสดมานี่ ถามแล้วนี่ หลังนี้นี่งามขนาดเลยนะครับ
ครับ
ปลูกเมื่อปี๋หยังครับท่าน ผอ. ครับ
2498
2498 ถ้าต๋อนนี้ก็ 62 ปี๋ก่อ
6 98 กับ 6 ปี๋นี้ 64
64 62 98 เต้าใดฮะ
64 ปี๋
โอ้ แล้ว
ไม่ใช่ 66 ปี๋
66 ปี๋ คนตี้แป๋งเก๊าคนแรกคือใผครับ
ป้อ
ป้อเปิ้นจื้อหยังครับ
ป้ออดุลย์ นะติกา
อ๋อ เป๋นคนแป๋งคนแรกเลยนะ
เจ้าของบ้านเนี่ย
ครับ
ก็จ้างสล่าตุ๊กสมตองมา
สล่าเป๋นคนจอมตอง
คนจอมตอง
แล้วท่าน ผอ. จ๋ำได้ก่อครับว่าจื้อสล่าหยังครับ
จ๋ำบ่ได้ ลืมไปละ
แล้วสล่าเนี่ยเปิ้นต้องมานอนนี่ก่อนนะครับ
เปิ้นมานอน เปิ้นมานอน เพราะว่าเดินทางข้ามดอยอินทนนท์นี่มา
ครับ
มานอนนี่
ใจ๊เวลาต๋อนนั้นแป๋งเมินก่อหา
ไท้ประมาณสักเกือบร่วมปี๋เหมือนกั๋นก็หา ครับ หลายเดือนอยู่
ต๋อนนั้นท่าน ผอ. ยังบ่เกิดเตื้อเนาะ
บ่เกิดเตื้อ
ทรงนี่มันทรงทันสมัยเลยเนาะครับ
ถ้าทันสมัยเหมือนกั๋นนะ
อู้ถึงว่าถ้าเทียบกับอย่างรุ่นของฝีมือของป้อสล่าอุ้ยลูน บ้านนางแล ตี้มาแป๋งบ้านแม่ศรีน้อยนะ ถ้าเทียบกับหลังนี่ ดูนี่ดูทันสมัยกว่าเนาะ
เนาะ โอเค
รูปแบบสถาปัตย์การออกแบบทันสมัยกว่าเยอะเลย
ใช่ เออ
<laughs> นะ แล้วดูมีระเบียงเหมือนฝรั่ง <laughs> เหมือนผสมผสานกับบ้านฝรั่งเนาะ แล้วตั้งบนเนี่ยมีกี่ห้องอะครับ
ตังบนมีอยู่สองห้อง
สองห้อง ห้องนอนหมดเลยนะครับ
มันเป็นห้องนอนสองห้องมีห้องใหญ่ปูนห้องเล็ก
ครับ
นั่นก็เป็นเตินเป็นที่ว่างอย่างเงี้ยเป็นห้องเติน
แล้ว ตอนนี้เป็นห้องเติร์นอยู่เนาะ
เติน
ครับ ถ้าลงตั้งลุ่มนั้นมีกี่ห้องอะครับ
สองห้อง
สองห้องเหมือนกัน
แต่ก่อนมีห้องเดียวแต่มาเพิ่มทีหลังนี่เห็นห้องเกิดเป็นสองห้อง
ครับ แล้วบันไดขึ้นตั้งหน้าและตั้งหลังมีก็ครับ
บันไดขึ้นนี่ขึ้นตั้งหน้านี่แล้วก็ขึ้นตั้งหลังแล้วก็
ปาผมไปพอคันไดได้ก็ครับ
ขึ้นในห้อง
อ๋อนี่คันไดตั้งหลัง โอ้จริงอะล่างกันเนาะครับ
โทษจริงตั้งในนี่ซ้ำจริง
ฮะ ตั้งไหนนะ
ตั้งในซ้ำจริง อ่ะขึ้นไปดู
ครับขอบคุณครับขออนุญาตบุ๊ก โดยไม่ได้นัดหมาย มาตามหน้าบุญ โอ้ คันไดอย่างอีแล้วมันมีไหม ผมจำว่าได้ว่าเคยหันที่ไหนลักษณะอี
อันนี้เดิม
มีกี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 4โอ้อันนี้ขึ้นตั้งหลังนะครับ
เพิ่นอยู่ห้องตั้งหลังตั้งหน้าเนี่ย
ปกติบนห้องตั้งหน้าก็ครับ
ตั้งหน้า
โอ้ อันนี้เป็นห้องครัว
นี่ห้องครัว
<laughs> โอ้ครัวสมัยก่อนทันสมัยเต้เฮ้ย
อันนี้คันได
ครับ
อันนี้จริง
โอ้คันไดยังอี้เลยอะ
ไอ้น้องก็โหจะเขาว่าจริงเหมือนกันแต่
โอ้ จริงอะครับผมนี่ผมก็อู้จิ้งเหมือนกัน
คนที่ไหน
คนสันแปงครับ
นี่ห้องอันนี้ห้องเดิม
อันนี้ จะเป็นห้องอย่างอะครับ
ห้องนอนเนี่ย
อันนี้ห้องนอนสุมาแต่วันนี้ผมได้เอาไฟฉายมาตัวมืดหน่อยนะครับเจ้าหมูพ่อ นี่ห้องนอนนี่ขึ้นบันไดจิ้งบ่จิ้งพอเอาคนเดียวเถอะครับ
ฮะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11อันนี้11โอ้แล้วคนเฒ่าเมื่อก่อนนี่มันเอาอีเลยกันเนี่ยจิ้งกันนะนี่เลยบอก
เอออย่างนี้เลย
โอ้ โหดนักแกนะครับคนเฒ่าเมื่อก่อนนี่ แล้วนี่ห้องจันลุ่ม
นี่จะลุ่ม
ปกติจะเป็นห้องโถงนี่ก็ครับ
เป็นห้องโถงก็เลยเป็นห้องรับแขก ไฟมันดีก็ ไม่ไหนกันหมดเนี่ย
อ๋อนี่เป็นห้องรับแขก อ้าวหันแล้วครับ มีฝาเสียม ประตูเสียม
ประตูเสียมพระทองประตูเสียม
ประตูเสียม นี
จะเปิดได้อยู่แต่
่ เปิดได้อยู่นะครับ อันนี้ประตูเสียม ขออนุญาตเปิดสักหน่อยเนอะ
เปิด
เอาละครับผมจะลองเปิดพอแล้วครับ เดี๋ยวจะเปิดจางกันดิ
ก็ต้องเปิดตัวนี้ตัว
อ๋อตัวนี้ตัวนึงครับ
มันถึงจะออก
อ๋ออย่างนี้เอ้ย นี่ ถ้าเปิดเป็นสูตรแล้วสูตรต้องเต็มจะอี อ๋อ เปิดมาปุ๊บ เป็นตีรับแขกหน้าบ้าน โอ้มีเก้าอี้นั่งเฮือต้อนรับแขกมานั่งอู้จ่ากันตอนนี้เนาะแล้วสมัยเมื่อสมัยท่านผอ.หนุ่มๆนี่ได้มาเล่นแถวนี้เหรอครับ
พออยู่บ้านเนี่ยกะ
แถวนี้เนาะ โอ้แล้วนอนห้องไหนครับ
ฮะ
นอนห้องไหน
นอนบน
ห้องบนเลย
ตอนหลังก็เริ่มมานอนลุ่มนี่
ครับ
หลังจากแต่งงานมานอนลุ่ม
<laughs> โอ้นี่เป็นห้องรับแขกเลย
ห้องรับแขก
พอฝีมือคนสลามาก่อน อันนี้เป็นใช้เครื่องมือน่าจะเครื่องมือแบบเดิมๆอ่ะเนาะ
ไอ้ เป็นเล็กเป็นเล็กนี่ก็ต้องจ้างคนหาบคนหามลูกจบตองคุณมาเป็นเล็ก
เล็กนี่นะครับ
เล็ก หน้าต่างนี่นะ
ครับปองนี่นะ
หน้าป่องเนี่ยหน้าป่อง
ปองเล็กของปอง ตอนนี้มันมีกระจก
กระจกนี้กระจกเดิมมันเลย
เดิมเลย
เดิมเลย
โหสีมันยังขนาดนี้เลยเนาะ โอ้
แต่ก่อนก็จ้างคนหาบคนหามมา
สมัยก่อนหาบ
หาบลูกจอมตองเลยครับ
ลูก จอมตองซื้อครัวที่ซื้อจอมตองหมดเลยนะครับ
ซื้อจอมตองเป็นเล็กเป็นตะปูเป็นอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
เป็นเล็กกลเขาเนี่ย
อู้ถึงเส้นทางที่ไปจอมตองสมัยก่อนเตียว
เตียวข้ามอินทนนท์ห้องข้ามดอยหลวง
ครับ อืม <laughs> โห บรรยากาศแบบ คลาสสิกอะ <laughs> ตอนนี้เลยแบบมีคนอยู่เลยนะครับ
มีคนอยู่ ก็ท่านน้องเขามากับมานอนนี่
ครับ เออแต่มานอนนี่อยู่
มานอนอยู่มานอนเป็นเตื้อเป็นเตื้อถ้าเขาลุกในเมืองใน พุนมาเนี่ย
ครับ
น้องอยู่ในเมือง
โอ้งามแต่เฮ้ย งามแต่
ใครไม่ได้ดูแลมัน
สลาผมว่าสลารุ่นเดียวกับ ตีอยู่
สลากเพิ่นตายไปแล้ว
ตายไปแล้วเนาะ สลาฝีมือค่อนข้างดีเนาะ ค่อนข้างเปลี่ยนเลยอะ ฝีมือเพราะเปิ่นดูเข้า ปื้นเปิ่นเนาะ ดูเหมือนปื้นเปิ่นจะเรียบเนียน
อันนี้ไม้เดิม
ครับ ไม้เดิมหมด
ไม้เดิมหมด
แล้วพอเวลาเปิ่นเข้าประตู ก็จะเปลี่ยนนะ เปิ้นก็เปิ้นลูกทางจอมตองมา
บ้านสมัยก่อนนี่เปิ้น บางทีเปิ้นแปลงอย่างบ้านชั้นเดียวชั้นเห็นสูงๆนี่เปิ้นแปลงฝาอย่างตัวลุ่มเหรอเปิ้นคำนวณให้เก่งนะคนเฒ่าสมัยก่อนนะยกขึ้นหมายความว่า
ครับ ครับ
แปลงวันเดียวกันแล้วขึ้นอยู่ได้เลยนะสมัยก่อนก็คือ
อ๋อ
ขอแหงชาวบ้านมาช่วย
ครับ
ยกฝายกอย่าง ตั้งแต่ปกเสาปกอย่างวันเดียวแล้วสมัยก่อนบ้านแต่บ้านหลังนี้มันใช่แต่ใช้เวลาหลายเดือนอยู่
ครับ หลังนี้นะครับ
ครับ
ตอนนั้น เปิ่นจ้างสลากี่บาทนะครับตอนนั้น
เออบ่ฮู้พอบ่ฮู้
โอ้จำไม่ได้นะ
บ่ฮู้เขาว่า
และอุ้ยบนเราก็อย่างฟังท่านผอฟังอะครับ
แต่ บ่ได้ถามเรื่องกล้าจ้างกล้าอย่างแต่ฮู้ว่าเป็นสลาจากจอมตอง
ครับ
เอาจ้างเอาอย่างมาลาก
เอา
ลากเสาลากอย่างพ้องก็จ้างคนว่าท้องว่าเรือไม้เนาะ
ครับ
จ้างคนเรือไม้ บางทีก็ ลากเสาลากไม้ลากอย่างมาก็จ้างคนเรือไม้ตามเนี้ย
เปิ้นจ้างลากจากที่บนดอยบนป่าลงมาแล้ว
เออแต่ก่อนป่ามันเป็นอยู่ ใกล้ๆนี่เหมือนกันนะ
ครับแล้วก็เอามาเลื่อยแถวนี้นะครับ
มาเรื่อยแถวนี้เอาจ้างอย่างลากมา
อืม ครับอันได้ปิดแล้วนะครับ อืม ต้องปิดนี่ก่อนกันเนี่ย ถ้าปิดนี่ผมไม่แน่ใจเนอะ
เออปิดเหมือนกัน
ปิดเหมือนกันต้องใส่อีเหมือนกัน
อืมใช่
ใส่แส่ละ <laughs> บ้านผมมันแบบมีเสี้ยม <laughs> นี่วิธีเปิดปิดบานเสี้ยมต้องจะอี พูดถึงสมัยก่อนนี่ประตูบ้านเสี้ยมนี่มันฮิตกันเลยนะครับ
เออบ้านสมัยเก่ามันเป็นอย่างเงี้ย
ครับ ขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณท่านผอ.ปาผมเข้ามาพอในบ้าน เนาะ คลาสสิกขนาด ความเป็นบ้านไม้ พออย่างไรก็ดึงมากล้าให้พอครับ นะ เล็กกว่านะ อืม อันนี้บันไดตั้งขึ้นขออนุญาตเตียวขึ้นไปตั้งพอตั้งนี้ได้ก็ครับ
อนุญาตเลยขึ้นไปเลย
ขอบคุณครับ ทดลองเตียวคันได ที่มันค่อนข้างจะจิ้งหน่อย อ๋อตั้งบนนี้ กำลังปรับลงอยู่ ครับ ครับ งามดีครับ ตั้งบนนี่ก็ค่อนข้างจะโล่งๆ <laughs> โล่งน้อยเลยนะครับ
ใช่
เพราะว่ามันมีคนอยู่
ประตูเขาเปิดมาก่อน
ครับเปิดครับ
เข้าไปดูได้เลยเข้าไป
ขอบคุณครับ ขออนุญาตนะอุ้ยเนอ อันนี้ห้อง ค่อนข้างมืดหน่อยนะครับจะหมดจะจุม อ๋อ นี่ อันนี้ก็มีเตียง มีหลายห้องกันนี่ก็หนึ่งห้อง นี่สองห้องตำบลนี่มีสองห้อง ครับ อันนี้น่าจะเป็นห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่จะอยู่ตรงนี้ ครับ อันนี้คือห้องนอนใหญ่ มีเตียงมีนี่อยู่ โหคลาสสิกขนาดเลยครับเจ้าหมูจะจุม เอาละ ขอบคุณครับ เดี๋ยวปิด นี่หน่อย ไป ได้เวลาลง <laughs>
ดึงประตูเข้าได้ปิดลงไว้
อ๋อครับ ก้าประตูนี่ก็งามขนาดแล้วนะ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอาแบบปิดประตูเข้าได้ว่า แม่ยังไม่จัง ขึ้น
ก้าประตูนี่ก็จัดงาม
อืม
<laughs> งามด้วยนะเนาะ เอาละครับ วันนี้ ได้ขึ้นไปแถวจันบนจันลุ่ม ขอบคุณท่านผอ.
ครับครับ
ขอบคุณผอ.เปียกนักๆเลยครับ
ครับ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 ขอบคุณ
ที่เมตตาให้ผมขึ้นไปพอบนบ้านนะครับ
ครับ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 
ขอบคุณครับ
ครับ